ครับ สวัสดีนะครับ คลิปนี้จะพูดถึงโรคฉี่หนูกัน โรคฉี่หนูนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งเนี่ยเรียกว่า leptospirosis นะครับ หลายคนเคยได้ยินใช่ไหมอาจจะเคยดู ละครไม่ใช่ละครสิอาจจะเคยดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งด้วยก็ได้เนาะ The Extern นะครับThe Extern ก็เป็นละครไม่ใช่ละครนะเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่เล่าถึงโรคฉี่หนู ได้เช่นกัน นะครับทีนี้วันนี้เราก็จะมาฟังว่าโรคฉี่หนูเนี่ยมันคืออะไรเนาะลึกซึ้งตรึงใจนะครับฟังแบบ ปวดหัวกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็อาจจะเคยได้ยินมานานแล้วเนาะสำหรับโรคฉี่หนูนะครับว่ามันมี โรคฉี่หนูคืออะไรนะบางคนก็เข้าใจว่ามาจากหนูนะครับไม่ได้มาจากหนูอย่างเดียวมาจากสัตว์อย่างอื่นด้วยนะครับมาจากหนูเนาะอันดับแรกโรคฉี่หนูนี่มันมาจากหนูแน่เลยมาจากฉี่ของหนูนั่นแหละนะ มากับหมาก็ได้นะสุนัขเนี่ยครับมากับหมูก็ได้ มากับโคมากับกระบือรวมถึงตัวแรคคูนก็สามารถติดเชื้อได้เช่นกัน งงไหมล่ะโรคฉี่หนูทำไมมันไม่อยู่แค่กับหนู วันนี้เราจะคุยรายละเอียดกัน นะครับมาดูลักษณะของโรคกันก่อนนะครับ โรคฉี่หนูหรือ leptospirosis เนี่ยครับเป็นโรคของสัตว์นะที่มันติดมายังคน นะ สาเหตุที่มันติดมาได้มันเกิดจากเชื้อนะครับเป็นแบคทีเรียนะชื่อว่า Leptospira interrogans Leptospira interrogans เนี่ยเป็นแบคทีเรียนะที่มันทำให้เกิดโรคฉี่หนูนี่แหละนะครับพอเราติดเชื้อเข้าไปนะก็จะก่อให้เกิดพยาธิสภาพพยาธิสภาพก็คือการเกิดโรค แล้วก็อาการได้ในหลายระบบเลยระบบไหลเวียนโลหิตระบบย่อยอาหารระบบทางเดินหายใจเกิดได้ในหลายระบบในร่างกายซึ่งผู้ป่วยแต่ละคนก็จะมีอาการไม่เหมือนกันอาการแสดงก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วแต่ ปริมาณเชื้อแล้วแต่คนเนาะทีนี้บางคนก็ติดเชื้อไม่รุนแรงหายเองได้แต่บางคนเนี่ยครับ ก็สามารถติดเชื้อแล้วเสียชีวิตได้ด้วยเช่นกัน นะครับ ปัจจุบันนะโรคฉี่หนูเนี่ยก็ยังเป็นโรคที่ เป็นเชื้ออุบัติใหม่เชื้ออุบัติใหม่คืออะไรก็คือเชื้อที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ นะ มันระบาดมาตั้งแต่2539นะในประเทศไทยนะครับ บ่อยครั้งเนาะก็จะเจอในภาคอีสานนะครับเจอในภาคอีสาน นะครับ ทีนี้มาดูกันว่าเชื้อมันมาจากไหนนั่นเหมือนที่บอกเนาะเชื้อโรคฉี่หนูเนี่ยครับ สัตว์ที่เป็นพาหะนะสัตว์ที่มันจะทำให้เราเป็นโรคฉี่หนูได้ก็คือพวกหนูพวกสุนัขนะพวกหมูพวกโคกระบือแล้วก็ตัว อะไรนะ อะไรเนี่ยตัวนี้มันชื่ออะไรแรคคูน นะสัตว์พวก6ชนิดเนี่ยครับมันมีเชื้ออยู่มันอาจจะมีเชื้อ สัตว์ตัวไหนที่มีเชื้อก็สามารถเอามาให้เราได้นะทีนี้เราจะติดเชื้อได้ยังไงนะ มาดูตรงกลางกันนะตรงกลางนะครับ เป็นอะไรอุ้ยเสียดายเราขีดเขียนได้ไหม เปลี่ยนสีได้ไหมเปลี่ยนสีก่อน ขออนุญาตเปลี่ยนสีนะที่รัก ก็จะเปลี่ยนสีได้ยังไง นี่ ตรงกลางไม่ใช่อันนี้ละ ที่รักกดยังไง กดไม่เป็นอ๋อยังไง undo undo แปลว่าไม่ทำ อ่ะโอเค ตรงกลางเนี่ยครับตรงกลางที่ทุกคนมองเห็นเนี่ยก็คือสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรคสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรคคืออะไรก็คือสัตว์ที่เราเล่าไปเมื่อกี้ มีหนูมีหมูมีสุกรมีหนูมีหมูมีแรคคูนมีโคมีกระบือใช่ไหมครับ ทีนี้ พอสัตว์ป่วยแท้งลูกติดเชื้อตั้งแต่แรกคลอดกรณีเป็นสัตว์นะสัตว์เนาะสมมุตินี่ มันใช้ชีวิตของมันนะมันเยี่ยวออกมานะเยี่ยวออกมาเสร็จเยี่ยวออกมาในไหนก็เยี่ยวมาใส่ในน้ำในดินในโคลนใช่ไหมครับ สมมุติว่าเชื้อสัตว์เนี่ยมันเป็นพาหะนำโรคสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรคแปลว่าอะไรมันมีเชื้ออยู่ในสัตว์ตัวนั้นแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าสัตว์ตัวไหนมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อใช่ไหมพอสัตว์ที่มันมีเชื้อมันเยี่ยวออกมาใช่ไหม เยี่ยวเหล่านี้ก็ไปอยู่ในแหล่งน้ำดินน้ำโคลนต่างๆทีนี้พอพวกเราชาวเกษตรกรเนี่ยครับไปทำไร่ทำนาไปอยู่ในดินในน้ำในโคลนที่มันมีเชื้อเนี่ยก็สามารถทำให้ติดเชื้อขึ้นมาได้ แต่อยู่ดีๆก็จะไม่ติดเดี๋ยวเราเล่ากันให้ฟังว่ามันจะติดได้ยังไงนะครับ เราจะไปหน้าต่อไปได้ยังไง นะ format เราจะกดหน้าต่อไปได้ยังไง เคลียร์ยังไง เราจะกดหน้าต่อไปได้ยังไง ฮะ ทุกคน เราจะกดหน้าต่อไปได้ยังไง เรากดไม่ได้ทำยังไงลบยางลบออกก่อนเหรอลบยางลบเสร็จ format ไม่ต้องใช้ยางลบกด undo ตึ๊ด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 เสร็จแล้ว กดเมาส์อ๋อกดเมาส์ไงโอ้โง่จังเลยนะครับซึ่งตัวเชื้อเนี่ยครับมันสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานนานมากหลังจากที่เชื้อมันอยู่ในสัตว์ใช่ไหมพอสัตว์เยี่ยวออกมาแล้วเนี่ยตัวเชื้อก็ไม่ได้ตายเลยก็สามารถมีอยู่ได้นานนะครับสัตว์ที่เป็นพาหะเนี่ยบางตัวไม่แสดงอาการนะแต่มันก็มีเชื้ออยู่เชื้ออยู่ที่ไหนอยู่ที่ท่อไตหรือ renal tubule เนี่ย ท่อไตคืออะไรคนเราเนาะไตก็จะเป็นทางผ่านของปัสสาวะเชื้ออยู่ตรงนั้นนะพอมันเยี่ยวออกมาเนี่ยก็ทำให้เชื้อเนี่ยออกมากับปัสสาวะด้วยนะนั่นแหละครับเหมือนที่บอกเชื้อมันก็จะอยู่ดินในโคลนแอ่งน้ำร่องน้ำน้ำตกแม่น้ำลำคลองอยู่ได้เป็นเดือนขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมนะ ใครที่มีความเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อโรคฉี่หนูได้บ้าง ก็คนที่อยู่ในพื้นที่ประสบอุทกภัยหรือว่าน้ำท่วมนั่นเองนะชาวไร่ชาวนาชาวสวนสัตว์เลี้ยงคนงานต่างๆ หรือคนที่อยู่ในภาคของการเกษตร คนที่ทำงานในขุดลอกท่อระบายน้ำคนงานเหมืองแร่โรงฆ่าสัตว์ รวมไปถึงนักท่องเที่ยวคนทั่วไปที่อยู่กับพวก น้ำต่างๆนะครับก็มีโอกาสจะติดเชื้อได้ แล้วทีนี้โรคฉี่หนูเนี่ยมันเป็นโรคติดต่อไหมมันเหมือนไข้ไหมอย่างเป็นไข้เราไปนั่งอยู่ใกล้กันกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็มีโอกาสติดได้ใช่ไหมโรคฉี่หนูนะครับเชื้อมันเนี่ยสามารถเข้าสู่ร่างกายเราได้ผ่านไหนผ่านผิวหนังผ่านบาดแผลผ่านรอยขีดข่วนนะหรือผิวหนังที่เปื่อยเนื่องจากแช่น้ำอยู่นานๆนั่นเองเนาะแล้วก็สามารถผ่านเข้าไปในเยื่อบุที่อ่อนนุ่มไม่ว่าจะเป็นเยื่อบุทางตาทางจมูกทางปากก็ได้ซึ่งก็มักจะพบเชื้อเนี่ยครับอยู่ในน้ำนั่นเองใช่ไหมคนอาจจะติดโรคได้นะในขณะว่ายน้ำหรือขณะประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็นสัมผัสน้ำที่เปื้อนปัสสาวะของสัตว์ที่มีเชื้อเลือดของสัตว์ที่มีเชื้อโดยตรงสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมต่างๆก็ได้นะครับซึ่งเชื้อเนี่ย เวลาถูกขับออกมาในปัสสาวะของผู้ป่วยนะครับต่อเนื่องยาวนานถึง1เดือน จะฟักตัวใช้เวลา 1-2 สัปดาห์แต่ก็อาจจะนานได้3สัปดาห์เลยนะครับ มาดูสัญญาณกันสัญญาณอะไรนะจ๊ะที่รักสัญญาณอะไร นะสัญญาณอันตรายนั่นเองนะครับเมาบังผู้ที่ได้รับเชื้อเนี่ยครับจำนวนหนึ่งก็จะมีอาการอีกจำนวนหนึ่งก็จะไม่มีอาการนะ ส่วนผู้ที่มีอาการเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือระยะที่1ระยะที่1ก็คือ 4-7 วันแรกของการติดเชื้อของการดำเนินของโรคจะมีอาการก็คือมีไข้สูงทันทีทันใดปวดศีรษะสับสนปวดเมื่อยกล้ามเนื้อโดยเฉพาะกล้ามเนื้อหลังน่องแล้วก็ต้นคอเนาะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยตาเหลืองตัวเหลืองอาการตาแดงเนาะก็จะพบใน3วันแรกของโรคแล้วก็สามารถตาแดงได้เป็นสัปดาห์เลยนะครับมีอาการคอแข็งความดันตกลงความดันตกนะความดันต่ำแล้วก็ผื่นแดงต่อมน้ำเหลืองโตตับโตม้ามโตได้นะครับ ส่วน คนอีกกลุ่มหนึ่งล่ะกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็น leptospiremic phase นะระยะแรกส่วนระยะต่อมาคือระยะ immune phase immune phase ก็คือระยะเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันแล้วแหละนะผู้ป่วยเนี่ยก็จะสร้าง anti leptospira antibody แปลว่าอะไรแปลว่า ภูมิคุ้มกันที่มีต่อเชื้อ ทีนี้ โดยนะระยะที่2เนี่ยก็จะพบหลังจากที่มีไข้เนี่ยประมาณ1สัปดาห์โดยจะมีช่วงไข้ที่ลดลงประมาณ 1-2 วันแล้วก็อาจจะกลับไปมีไข้อีกใหม่นะก็จะมีไข้ต่ำๆปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนประมาณนี้ม่านตาอักเสบอาจจะพบเยื่อหุ้มสมองอักเสบได้ด้วยการทำงานของตับของไตก็จะผิดไปนะครับระยะนี้ก็อาจจะกินเวลาได้นานถึง30วันเนาะแต่อาการนี้ก็ไม่ได้จะเกิดขึ้นกับผู้ป่วยทุกรายใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็นรูปร่างของตัวเชื้อ นะ รูปร่างของตัวเชื้อ ทีนี้เชื้อเนาะเหมือนที่บอก Leptospira interrogans นะเป็นแบคทีเรียรูปอะไรเกลียวสว่านเกลียวสว่านภาษาทางการแพทย์เขาเรียกว่า spirochete เห็นไหมมันจะเป็นเกลียวใช่ไหมครับเหมือนดอกสว่านนั่นแหละซึ่งมันก็มีขนาดเล็กมากเราก็ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะมองกล้องจุลทรรศน์ทั่วไปก็มองไม่เห็น นะครับต้องเป็นกล้องจุลทรรศน์ที่มีชื่อว่า Dark Field Microscope Dark Field คือพื้นหลังมืดกล้องจุลทรรศน์ทั่วไปอ่ะเป็นกล้องจุลทรรศน์ทั่วไปเนี่ยข้างหลังมันไม่มืดมันสว่างเนาะหรืออาจจะส่องกล้องแบบเรืองแสงเนาะหรือที่เรียกว่า influorescence นะถ้าส่องแบบเรืองแสงก็จะเห็นเนี่ยครับ เห็นไหม สารเรืองแสงนะครับมันก็จะเรืองแสงให้เราเห็นนะหรือกล้อง electron microscope electron microscope กล้องขนาดเล็กมากๆก็จะเห็นเป็นลักษณะของตัวเชื้อนะ โรคแทรกซ้อนล่ะผู้ป่วยก็อาจจะมีอาการดีซ่านนะหรือตัวเหลืองตาเหลืองนั่นแหละครับมีเลือดออกตามอวัยวะต่างๆนะภายในเป็นอาจจะเป็นตาเนาะหรืออาจจะมีเยื่อหุ้มสมองอักเสบเนาะแล้วก็อาจจะมีอาการในระบบทางเดินหายใจได้เช่นกัน นะครับกลุ่มอาการแสดงของผู้ป่วยเนี่ยมีหลากหลายตั้งแต่แสดงแล้วก็ไม่แสดงจนกระทั่งรุนแรงจนเสียชีวิต ผู้ป่วยเนี่ยจะมีอาการคล้ายกับการติดเชื้อโรคอื่นๆไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ไข้สมองอักเสบไข้ไทฟอยด์ริกเกเซียมอริออยโดซิสนะโรคนี้ก็จะจัดอยู่ในกลุ่มโรคที่นำโดยสัตว์หรือ zoonosis นะ zoo คือสัตว์ใช่ไหมนั่นแหละครับหรือกลุ่มอาการไข้ที่ไม่ทราบสาเหตุ รูปที่เห็นก็คือรูปที่มีเลือดออกที่ตาสังเกตไหมครับตาขาวของคนไข้มันไม่ขาวแล้วใช่ไหมมันแดงแล้วนะครับซึ่งระยะนี้ครับระยะฟักตัวประมาณ 2-20 วันผู้ป่วยก็จะมีอาการต่างกันขึ้นอยู่กับชนิดแล้วก็ปริมาณของเชื้อนะซึ่งอาการที่พบบ่อยคือไข้หนาวสั่นปวดศีรษะรุนแรงปวดกล้ามเนื้ออย่างรุนแรงปวดที่น่องโคนขาบางคนก็มีไข้ติดต่อกันหลายวันนะ อาจจะไข้สูงไข้ต่ำไข้หายสลับกันไปในรายที่มีอาการรุนแรงเฉียบพลันผู้ป่วยก็จะมีดีซ่านเนาะตัวเหลืองตาเหลืองเลือดออกตามอวัยวะภายในแล้วก็ตา เยื่อหุ้มสมองอักเสบนอกจากนี้ก็อาจจะมีอาการไอหายใจขัดไอเป็นเลือดตับไตวายแล้วก็เสียชีวิตได้เช่นกัน น่ากลัวไหมน่ากลัวมากนะอาการสำคัญแทรกซ้อนอย่างอื่นนะครับปอดบวมหัวใจล้มเหลวกล้ามเนื้ออักเสบแล้วก็สมองแล้วก็ไขสันหลังอาจจะอักเสบได้ รายละเอียดโดยย่อนะถ้าเป็นไตเนี่ยไตจะเป็นภาวะแทรกซ้อนที่พบได้บ่อยที่สุดแล้วก็เป็นสาเหตุหลักๆเลยของการเสียชีวิตเราก็จะพบความผิดปกติตั้งแต่ปัสสาวะ อย่างเดียวจนถึงไตวายนะ พบไข่ขาวในปัสสาวะทุกระยะของโรคอาจจะตรวจพบ pyuria หรือ hematuria hematuria คืออะไร hematuria คือมีเลือดออกในปัสสาวะ ตาภาวะเยื่อบุตาบวมแดงนะเป็นอาการที่พบในระยะติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็มักจะพบอาการกลัวแสงได้ด้วยไม่ใช่เดคิวล่านะที่รักแล้วก็เลือดที่เลือดออกที่เยื่อบุตาขาวเหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้นั่นแหละนะตาขาวไม่มีสีขาวและกลายเป็นสีแดงไปแล้วนะครับ ตับเนี่ยอาการเหลืองเป็นตัวบ่งชี้ความรุนแรงของโรคที่สำคัญ ตับก็จะโตขึ้น เวลากดก็จะเจ็บ นะครับ นอกจากนี้ก็อาจจะมีอาการแทรกซ้อนอย่างอื่นนะเช่นหัวใจนะครับ จะพบในภาวะผู้ป่วยที่รุนแรงนะ ทีนี้วิธีการติดต่อมันติดต่อได้ยังไง ก็เหมือนที่เราบอกเนาะ เชื้อเนี่ยมันก็จะอยู่ในสัตว์ที่เป็นพาหะนะ พอสัตว์ที่เป็นพาหะฉี่ออกมาใช่ไหมเชื้อเนี่ยก็ เชื้อมันก็จะอยู่ตามแหล่งน้ำนั้นๆนะ ทีนี้ เชื้อเนี่ยครับสามารถไชเข้าสู่ร่างกายทางผิวหนังรอยแผลรอยขีดข่วนเยื่อบุของตาจมูกปากได้ นะครับ เชื้อเนาะอีกอย่างหนึ่งคือการกินอาหารหรือกินน้ำที่มีเชื้อเข้าไป หรือการหายใจเอาละอองนิวเคลียสนะจากของเหลวที่ปนเปื้อนเชื้อเข้าไปนะแต่ก็จะพบได้น้อยนะครับ ระยะฟักตัวโดยเฉลี่ยตัวเชื้อก็จะฟักตัว10 วันนะ การควบคุมการป้องกันทำยังไงเนาะเราก็ต้องเลี่ยงเนาะบริเวณที่มันมีน้ำท่วมขังเนาะเวลาไปก็สวมถุงมือสวมรองเท้าบูทขณะทำงานเนาะเราห้ามไม่ได้ที่จะมาให้สัมผัสดินสัมผัสน้ำใช่ไหมครับแต่เราสามารถป้องกันได้นะครับ การวินิจฉัยทางห้องปฏิบัติการเขาวินิจฉัยได้ยังไงเขารู้ได้ยังไงว่าเป็นเชื้อตัวนี้นะเขาก็จะเพาะเชื้อนะจากน้ำเลือดนะน้ำปัสสาวะน้ำไขสันหลังเพื่อไปแยกชนิดเนาะของซีโรวาของเชื้อนะหรืออาจจะตรวจหาแอนติบอดีในซีรั่มนะแอนติบอดีคืออะไรแอนติบอดีก็คือภูมิคุ้มกันของเราที่มีต่อเชื้อถ้าเราเคยติดเชื้อตัวนี้มันก็จะมีภูมิคุ้มกันขึ้นมานะครับวิธีที่ใช้เนาะเป็นวิธี MAC นะ Microscopic Agglutination Test นะก็จะเป็นวิธีมาตรฐานหรืออาจจะเป็นวิธี Latex Agglutination นะ Heme Agglutination Immunofluorescence Assay Enzyme Linked Immuno Sorbent Assay ก็ได้ แต่ดูซีเรียสไหมซีเรียสไม่ต้องสนใจมันการป้องกันเหมือนที่บอกเนาะกำจัดหนูกำจัดสัตว์ที่เป็นพาหะที่จะทำให้เราติดเชื้อเลี่ยงเนาะเวลาที่จะไปสถานที่ที่มันมีเชื้ออยู่เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าตรงไหนมันมีเชื้อแต่บริเวณที่มันมีน้ำมากๆน้ำโคลนอะไรเงี้ย มันเสี่ยงที่จะมีเชื้อเราก็สวมรองเท้าสวมอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าสงสัยเป็นโรคฉี่หนูทำยังไงก็ประเมินความรุนแรงของโรคนะถ้ามีอาการในระยะวิกฤตล่ะก็แอดมิดรักษาในโรงพยาบาลตรวจเลือดเพื่อยืนยันว่าเป็นจริงๆติดตามอาการอย่างใกล้ชิดแล้วก็นัดมา follow up นะตรวจเลือดซ้ำแต่คนที่ไม่มีอาการระยะวิกฤตล่ะทำยังไงคนที่ไม่มีอาการระยะวิกฤตถ้ามีโอกาสเป็นโรคฉี่หนูปานกลางถึงมากก็รักษาด้วยยานะ อาจจะตรวจเลือดร่วมด้วยเนาะ follow up เหมือนกันแล้วก็แนะนำการปฏิบัติตัวที่อยู่ที่บ้านแต่ในกรณีที่เป็นโรคฉี่หนูโอกาสเป็นเนี่ยมันน้อยก็รักษาตามอาการเช่นเป็นไข้ก็กินยาลดไข้นั่นเอง การรักษานะในรายที่มีอาการไข้ฉับพลันโดยไม่มีอาการแทรกซ้อนหรือตรวจอาการดังกล่าวข้างต้นก็ให้ยาลดไข้ไปกินเนาะ ซึ่งไม่ใช่ยาในกลุ่ม NSAID นะ ไม่ใช่ยาในกลุ่มต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ นะครับ ส่วนรายอื่นๆมีอาการรุนแรงหรือมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งนะก็อาจจะต้อง admit เพื่อเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะความดันเนี่ยอาจจะต่ำได้เนาะแล้วก็วัดปริมาณปัสสาวะบ่อยๆนั่นเอง แล้วก็ต้อง ตรวจด้วยว่ามีอาการขาดน้ำหรือเปล่านะครับ อาการแทรกซ้อนอื่นๆล่ะก็ขึ้นอยู่กับผู้ป่วยเนี่ยเป็นอะไรเนาะถ้าผู้ป่วยมีภาวะไตวายหรือเลือดออกผิดปกติก็ต้อง admit ใช่ไหมเนื่องจากอันตรายสูงมากก็อาจจะต้องใส่เครื่องช่วยหายใจร่วมด้วย นะครับ แล้วโรคฉี่หนูเนี่ยมันหายขาดไหมปัจจุบันเนี่ยครับสามารถรักษาให้หายขาดได้ด้วยการใช้ยาเนาะยาเพนิซิลลินจีอะม็อกซิซิลินนะแต่ซื้อเองไม่ได้นะจ๊ะที่รักหมอจะซื้อหมอจะจ่ายให้เราเนาะทางที่ดีก็คือป้องกันตัวเอง นะครับดูแลตัวเอง จบ เห็นไหม นะครับที่กล่าวมาคือโรคฉี่หนูเนาะก็เป็นโรคที่ได้ยินกันบ่อยนะครับหลายๆคนก็ ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอะไรเนาะ แต่ก็หวังว่าดูคลิปนี้จบ แล้วเนี่ยก็จะสามารถช่วยให้คลายข้อสงสัยได้มากยิ่งขึ้นนะครับถ้าสงสัยอะไรสามารถกด reverse ใหม่ได้นะเล่นใหม่ได้นะย้อนกลับไปดูได้นะครับ